สวัสดีครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็ พบกับทัสไทยบ้านคือเก่าครับผม ผมสิพาท่านผู้ชมนะครับ มาเบิ่งนะครับ ถั่วบราซิลนะครับ ถั่วบราซิลเป็น พืชที่ เป็นพืชคลุมดินนะครับ เป็นตระกูลถั่วนะครับ เดี๋ยวผมสิพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเบิ่งนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดนะครับ ถั่วบราซิลนะครับ มันสิคือถั่ว ลิสงถั่วทั่วไปบ่ครับนะครับผม ครับ ก็นี่คือเป็นแปลงถั่วนะครับ เป็นแปลงถั่วบราซิล พันธุ์บราซิลนะครับ สังเกตเบิ่งง่ายๆ บ่แม่น ดอกไม้นะครับ บ่แม่นดอกหญ้า บ่แม่นดอกไม้นะครับ เป็นถั่วนะครับ เป็นตระกูลถั่ว นะครับ เป็นพืชคลุมดินนะครับ สังเกตเบิ่ง ลักษณะทั่วไปนะครับ ที่เห็นนำรีสอร์ท นำชายเขา เชิงเขานะครับ เขาก็สิปลูกถั่วแบบนี้คลุมดินนะครับ ที่เฮาไปศึกษาดูงาน ไปเรียน ไปเบิ่ง นะครับ ไปเบิ่ง ชายเขานะครับ กะ เบิ่งแล้ว เฮาสิ คิดว่าเป็นดอกไม้ แต่ที่จริงแล้วมันบ่แม่นดอกไม้นะครับ ที่จริงแล้วมันเป็นถั่วนะครับ ถั่วบราซิลนะครับ นี่ครับ ลักษณะของใบเขานะครับ แล้วก็ มันสิออกดอกนะครับ ออกดอกนะก็คือ ก็สิออกดอก 1 ปีประมาณ 3-4 ครั้งนะครับ เขาก็สิออกดอกนะครับ ดอกของเขาก็สิเป็นดอกสีเหลืองนะครับ ก็เดี๋ยวสิให้เบิ่งนะครับเนาะ เบิ่งนะครับ ความยาวของกิ่งก้าน นะครับ นี่ครับ ที่ผมได้เด็ดออกมาแล้ว นี่ก็จะเป็นกิ่งก้านความยาวของเขา นะครับ สำหรับคนที่สนใจอยากสิซื้อไปปลูกนะครับ เพิ่นก็ขายอยู่นะครับ กิโลละ 150 บาทนะครับ แล้วก็อันนี้คือบ่รวมค่าส่งนะครับ คัน รวมค่าส่งแล้ว เฮาก็ต้องเบิ่งน้ำหนักนะครับ ว่ามันน้ำหนักเท่าใดที่ส่งไปนะครับ ก็สิบวกค่าส่งไปอีกนะครับ แต่ว่าที่หลักๆแล้วเนี่ยคือกิโลละ 150 นะครับ นี่ครับ ลักษณะของกิ่งเขา มันก็สิมีฮากออก น้ำตานะครับเนาะ นี่ ครับ เฮาก็สามารถตัดนะครับ เป็นท่อน เป็นท่อนนะครับ แล้วก็เหน็บปลูกนะครับ ก็รดน้ำเช้าแลง เช้าแลงครับ รดน้ำเช้าเย็น เช้าเย็นนะครับ นี่ครับ นี่ครับ สังเกตเบิ่งนะครับ มันสิบ่ได้ขึ้นสูงนะครับ มันก็จะเป็นพุ่มเป็นเลื่อยนะครับ มันจะขึ้นปกคลุมพื้นดินนะครับ นะครับ เมล็ดของเขานะครับ ก็จะเป็นเมล็ดน้อยๆกลมๆนะครับ นี่ ครับ ก็จะเป็นเมล็ดน้อยๆนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ลักษณะเมล็ดเขา นะครับ ครับ ประโยชน์ของเขาก็คือคลุมดินนะครับเนาะ คลุมดินนะครับ เป็นพืชปุ๋ยพืชสดได้นะครับ ตัวนี้ นะครับ เป็นไม้ดอกไม้ประดับก็ถือว่าเป็นได้นะครับ เพราะว่ามันออกดอกมันสวยงามนะครับ สิสามารถเอาไปปลูกอยู่หน้าบ้านนะครับเฮ็ดเป็นแปลงนะครับ เป็นสวนหย่อมนี่ก็สามารถเฮ็ดไปปลูกได้นะครับ เด็กน้อยก็สามารถแล่นเล่นได้นะครับ แล่นเล่นได้บ่มีหยังครับ นี่ ครับ นี่ก็คือ เป็น ถั่วนะครับ ถั่วดินนะครับ ถั่วดินพันธุ์บราซิลนะครับ สวยงามนะครับ ครับก็ คันขายอีกกรณีหนึ่งนะครับ มันก็ แต่ละหม่องก็สิบ่คือกันครับ บางหม่องก็สิขายลำต้นมันนะครับ ก็สิเป็นต้น กิ่งหนึ่งนะครับต้นหนึ่ง ต้นละ2 บาทนะครับ ต้นละ2 บาทก็ให้ ลูกค้าเลือกเบิ่งเอานะครับ ว่าสิซื้อแบบใดซื้อเป็นกิโลหรือซื้อแบบเป็นต้นนะครับ สำหรับเป็นต้นเขาก็สิตัดในเฮานะครับ ตัดในเฮาเป็นต้นหนึ่ง ประมาณนี้ครับต้นตัดที่มันมีหากเนาะ เขาก็สิตัดขายให้เฮานะครับ เป็น กิ่งหนึ่งต้นหนึ่งเขาเอิ้นเนาะก็สิประมาณ2 บาท นะครับ แล้วก็ซื้อเป็นกิโลกิโลละ150นะครับคันซื้อหลายเพิ่นก็สิลดให้แถมให้นะครับผม นี่ฮะ นี่คือเป็น ถั่วบราซิลนะครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทัสไทยบ้านนำในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับผม